โอเคครับ
ตัว30
กอง50ครับ
ของห้า
โอเคครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวครึ่งโลอ่ะ หมดแล้วนะฝากสามตัวนี้แค่นี้แหละนะ ทุกแล้ว มี40มี30
โอเคครับ ครับ ทอน50นะครับ มีทอน10 บาทครับโอเคครับขอบคุณมากครับ กอง50ครับ
ที่ไหนอ่ะ
กองไหนดีครับ
เอาถุงเล็กให้แม่กัน
ถุงเล็กครับ
นอน
ได้เลยครับเลือกให้ครับกองไหนดีครับ กองนี้ใช่ไหมครับโอเคครับ
40
ตัว40ครับ ขายดิบขายดีครับ ปลานิลย่างปลานิลเผาครับ ปลานิลทอดครับโอเคครับ
เอานี่กันเอาตีเอาตัวนี้ตัว
ครับ
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ตัวกันไปก่อน
ครับเนาะ ตัวไหน อันนี้ อันไหนตัวนะครับตัวนี้เนาะ
นี่คือลูก
ตัวนี้
เอาใส่ให้ปีนี่40เอา30เลยตัวนี้
80
เออ80
อันนี้
ตอน3 บาท
ครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ผมไม่นะ ขนาดได้แค่นั้นแหละ
ตัวจะได้เจ้า
ยายวัน
30
เอาที่ตัว
เอาขยะใส่ถุงดำด้วยเนอะ
ครับนี่ครับผมมากครับ
เจ้าซื้อมันเป็นหลัก
เออขนาดได้ค่ะ เออนั่นก้อนน้อยๆได้กัน ก้อนน้อยๆแหละ ตั้มกับบอก
ปลาดุกเอาไปหลัก มาออนได้ละ
ตัวไหนดีครับกอง50ครับตัวนี้นะครับ ได้ครับ
นี่ไปหลักนะ นี่ไปหลักนะ
เจ้า แบบผม
หลวง ครัวนิดหนึ่งบ่ครัวก็ได้ ขายดีก็ปวด ก็ตัวก็ เอาหูเกิดหูมันต้องสายเนาะ
ถ้าฐานแรงไฟแรงเกินก็เอาเท่าดับครับ ตามนี้ ปิ้งย่างเผาแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติธรรมชาติ 100% ปลาดุกย่าง นะครับต้อง ปาดเป็นอย่างนี้
เลี้ยงฝาเลยเจ้าเนาะ
โอเคครับนะครับ นี่ก็มี เนี่ยแกงปลา ปลานี่เผาตัวน้อยตัวใหญ่ นะครับ ประมาณนี้ เรียง 3 ตัว 3 ตัวกองละ3 ตัวกองละ50นะ3 ตัวกอง50ปลานิลเผาครับ ไซส์ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ4 นิ้วประมาณนี้ ใช่ป่ะ ประมาณนี้นะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แม่จะเรียงกันแบบนี้นะ ดูเป็นตัวอย่างนะ ค้าขาย ไม่ใช่ว่าเลี้ยงมั่วนะต้องคัดสรรอย่างดี คุณภาพผ่านอย.ถูกหลักอนามัย โอเค Bye thank you
เจ้า
<laughs>
เอาไหนดีแม่มันวันนี้มันใหญ่ถึงนั่นเนาะแม่
แต่เอา
ไปยังปลาเผาแล้วครับ
เจ้า เล่นค่ะไอ้สมัยเนี่ยเป็นหิมลอย43 40 ตัวกับตัวนี้
ใช้ได้นะครับ
บอกก็สีน้อยมันก่อน
เอ๊ะตัวสีน้อย
น้อยน้อยน้อย
มันผอมนะอุ้ย
มันผอมอีก เร็วๆกันเนาะ
เออแม่อันนี้110 บาทเจ้า
ปลาเผาขายดีครับ
น้อยหนึ่ง10 บาท เจ้าใช่ว่า
มีจองด้วยนะครับมีคนจองวันนี้มีสถิติมีคนจอง3 ตัวครับแต่ทันแค่ 2 ตัวนะ
เอาอย่างนี้เจ้า
ปลาดุกนี่ตัว
เจ้า
โอเค bye thank you <laughs> พ่อค้าครับตอนนี้ผันตัวมาเป็นพ่อค้า พ่อค้าขายปลาครับ ปลานิล ปลาสร้อยปลาซิว bye โอเค thank you โอ้ยมัน สะท้อนแสงหมดเลย
กินได้ยากกันได้ยากเดี๋ยวเนาะ เฮ้ยเรามาเนี่ย คืนนี้เขาให้อย่างบะ
ตากข้าวครับ
ไปเดียว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ ฮะ
คาถา
ฮะ เขาเรียกว่า ทาข้าว
อืม
ประมาณนั้นนะ ตากข้าวอ่ะ ข้าวเมล็ดเปลือกข้าว
หมานี่เฮาโหดเขานี่ ใส่เตียวเตียวลุ่ม เตียวเตียวลุ่มอยู่นะ โอ้เข้าไปอ่ะเดินที่หมาเฮากันนะ ไอ้นี่เลยแต่
อ่ะโอเคละ ประมาณนี้
เออปุ่นเลยก่ะ
ฮะ
ปุ่นเลยก่ะ
ลากออกมาลากออกมา
อ๋อ สดชื่น <laughs> ตอนนี้นะครับมานั่งหลบแดดในที่กลาง ทุ่งนานะครับกลางทุ่งนาที่หนึ่งนะครับ ก็ สดชื่นดีครับสดชื่นดีนะครับ ข้างหลังอย่างที่เห็นครับเป็นต้น